สวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียลแคมนะครับ วันนี้จะพามาดู หนึ่งจุดเก้า อาการข้อเหวี่ยงน่าจะขาดนะครับ นี่ครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ทำการผ่านะครับ เดี๋ยวตอนผ่าเสร็จแล้วจะมาดูกันว่ามันขาดเพราะสาเหตุอะไรครับ แต่ลูกค้าบอกว่าดันลงเขามารอบ หกพัน รถรีแมปด้วย โอเคครับ เอาละครับ ตอนนี้ทำการ เอาออกมาจาก ตัวรถแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการชำแหละนะครับ ดูข้างในของ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ว่าทำไมมันมีเสียงดังผิดปกติซะเหลือเกิน ลูกค้าถอดใจไปหาศูนย์หมดแสนกว่าบาทนะครับ ต้องออกมาพึ่ง ร้านข้างนอกนะครับ อันนี้ช่างคนที่จะทำการผ่าพรุ่งนี้นะครับ กุมกำมับแล้วครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่นะครับ
ทอด